ขอแทรกหน่อยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ผมได้อธิบาย ทรัพย์ของพระพุทธเจ้าที่จะต้องมีทรัพย์แล้วก็รักษาทรัพย์ การพูดของผมอาจจะข้ามขั้นไปหมายว่า ผมเป็นผู้ออกแบบเนี่ยรู้ รู้และเข้าใจอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่า ไอ้ ประชาชนบางบางคนยังไม่รู้อย่างเงี้ยคนพูดนี่เข้าใจว่าประชาชนรู้ไง ก็เลยพูดไปแล้วก็ ทำให้ ผู้ฟังอาจจะ จับปฏิปต่อไม่ถูก <laughs> แต่ผู้พูดปฏิปต่อถูกเพราะว่า รู้อยู่แล้วไงฮะมันรู้อยู่แล้ว ทีนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะสับสนก็เลยมาขอแทรก เพื่อให้เข้าใจ ได้ถูก ใหม่ยิ่งขึ้นว่าไอการมีทรัพย์กับการรักษาทรัพย์ ทำอย่างไรมีโมเดลอะไรให้นะ โมเดลที่ให้ก็คือว่า ทุกคนเป็นมนุษย์ทองคำแล้วก็ได้ทุนคนละ สิบสองล้านบาทมันได้มาจากรัฐมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำนี่แหละครับแล้วก็ มองว่าเมื่ออายุยี่สิบปีถึงสี่สิบปีเป็นผู้ใหญ่เนี่ยที่ต้องดูแลประเทศเนี่ย จ่ายภาษีให้ประเทศเนี่ย มันไม่ต้องไปรอสี่สิบปี นะ อ่า ก็คือ มอบ ไอ้ความเป็นมูลค่าทองคำเนี่ยที่เรามองที่ระบบมองเนี่ย ให้ไปเลย ตีเป็นมูลค่า ขั้นต่ำสี่ล้านบาท ในระยะสี่สิบปี ก็คืออายุยี่สิบถึงหกสิบเนี่ยสี่สิบปีเนี่ยตีมูลค่าสี่ล้านบาท นี่ขั้นต่ำนะฮะ <laughs> ตีมูลค่าให้ขั้นต่ำแต่ทีนี้ อ่า คือรัฐบาลเนี่ยถ้าสนับสนุนเนี่ยประชาชนจะมีเงินสี่ล้านบาทแน่นะในระยะ สี่สิบปีเมื่ออายุหกสิบ แต่ว่า นับจากนี้ไปอีกสี่สิบปีเงินสี่ล้านบาทมันก็มันก็สี่แสนบาทเพราะเงินมันจะด้อยค่าลงไง มันก็ ก็ยังอยู่แบบแล้นแค้นอยู่ดีอ่ะสี่แสนบาทมันก็แค่พอเลี้ยงเลี้ยงตัวเองแต่ แต่มันไม่ใช่ตามสูตรเศรษฐีไงไอ้ที่นี่รัฐพุทธใช้สูตรเศรษฐีให้กับประชาชนดังนั้น เมื่อ สี่ล้านบาทมัน มาเจอไอ้โลกโลกยุคใหม่มันเป็นโลกเอ่อเอ่อโลกดิจิตอลอะโลกคริปโตเคอเรนซีโลกควอนตัมอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดการ disruption ตรงนี้ก็เลยต้องปรับ จากสี่ล้านขึ้นไปเป็นแปดขึ้นไปเข้าหนึ่งเป็นแปดแต่แล้วมาเจอโควิดอีกทำให้เศรษฐกิจทรุดก็เลยต้องปรับขึ้นไปอีกเป็น สิบสอง แต่แล้วถ้าเกิดว่าเจอภัยพิบัติของธรรมชาตินะฮะ ก็ต้องปรับขึ้นไปเป็นสิบหก นะ เรียกว่าเรียกว่ายิ่งมีความเสียหายแก่ประชาชนมากเท่าไหร่ ก็จะต้องปรับเม็ดเงินให้สูงกว่าค่าเสียหาย ไปเท่านั้น นะฮะอันนี้คือหลัก หลักวิชานะฮะ เท่านั้นเพราะว่าประชาชนถูกมองเป็นมนุษย์ทองคำย่อมจะต้องมีมูลค่านะฮะ อ่าแล้วอยู่อย่างเศรษฐี ซึ่งเศรษฐีนั้นจะต้องมีทรัพย์ แล้วก็รักษาทรัพย์ทีนี้มีทรัพย์ทรัพย์ก็คือนี่ไงที่ให้ไปแล้วตีมูลค่าให้แล้ว ทีนี้การจะรักษาทรัพย์ก็จะต้องมีโมเดลมาให้ทำ ก็คือเงินที่บรรลุข้อตกลงกับประเทศต่างๆเนี่ย มันจะถูกแบ่งเป็นสองส่วนนะตามข้อตกลงแบ่งเป็นสองส่วนก็คือหกล้านอยู่ในประเทศหกล้านอยู่ต่างประเทศ ไอ้หกล้านไปทำอะไรมันก็จะมีเงินให้ไปทำเช่น หกล้านแรกจ่ายเป็นภาษีให้กับรัฐไปเลยอ่าเป็นแพ็กเกจจ่ายไปเลยหนึ่งล้านบาท อ่าและหนึ่งล้านบาทนั้นมันจะถูก จ่ายเป็นค่าลิขสิทธิ์ค่าออกแบบระบบระบอบเหมือนกับเราจะสร้าง infrastructure อะไรสักอย่างแล้วต้องจ่ายค่าเขียนแบบค่าออกแบบค่าสำรวจ ค่ารับเหมาก่อสร้างมันต้องจ่ายอยู่แล้วตีว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ที่นี่คิดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง คิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแบ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับประชาชน อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ทางต่างชาตินะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นกับประชาชนคนไทยนะที่จะปฏิวัติประเทศไทยสิบเรื่องก็เข้าท่านก็เข้ามาใช้ไอ้ ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแต่ละปฏิวัติหนึ่งก็ได้ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนต่างชาตินั้น อ่าก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ว่าจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายต่างประเทศในต่างประเทศนั้นก็จ่ายให้กับรัฐบาลต่างๆแล้วก็จ่ายเป็นค่าลิขสิทธิ์ค่าออกแบบระบบระบอบค่ารับเหมาก่อสร้างจัดการ ปฏิวัติประเทศไทยเปลี่ยนแปลงประเทศไทยอย่างเงี้ยควบคุมการเปลี่ยนแปลงเงี้ยอันนั้นอันนั้นมัน อันนั้นนะ โดยส่วนตัวผมคิด สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นสิทธิ์ของผมนะทั้งหมดนะเป็นสิทธิ์ของผู้ออกแบบระบบระบอบ ผู้รับเหมาก่อสร้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ประชาชน ให้ประชาชนบริจาคให้ประชาชนเลยให้ประชาชนเข้ามา ร่วมสร้างอันเนี้ยนะก็จะได้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นของรัฐบาลประเทศต่างๆอีก สองเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นส่วนตัวของผม ผมก็จะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปแจกจ่ายญาติพี่น้องพี่น้อง อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนตัวผมแค่นั้นเองอ่ะผมได้ผมเอาแค่ สองเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บริจาคให้ประเทศไทย สิบเปอร์เซ็นต์ บริจาคให้ต่างประเทศ แปดเปอร์เซ็นต์ ผมได้ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ญาติพี่น้อง แค่นี้เองก็ทุกอย่างก็ลงตัวแล้วเนี่ย นะอันนี้เห็นภาพก่อนให้เห็นภาพก่อนว่าเออ เงินไปไหนมาไหนนะเพราะฉะนั้นเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าภาษีให้กับรัฐจ่ายไปแบบนี้ นะครับส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันก็จะมาสร้างเมือง เมืองสี่สไตล์ฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมาสร้างเมืองสี่สไตล์สไตล์ละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สไตล์ละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สร้างเมืองปัจจุบันเนี่ยแล้วก็เมืองย้อนยุคแล้วก็เมืองตามภูมิศาสตร์แล้วก็เมือง บันเทิงกีฬา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละไปสร้าง นั่นคือล้านที่หนึ่งที่ที่ที่ประชาชนต้องจ่ายที่ที่ที่เรียกว่ารักษาทรัพย์อ่ะ เงินมันจะไปทำให้รักษาทรัพย์เอาไว้มั่นคงเพราะมันจะต้องเป็นเงินหมุนเวียนสร้างระบบขึ้นมา สร้างทรัพย์สินขึ้นมา ส่วนอันล้านที่สองก็คือไปสร้างบ้านของประชาชนทุกคนมีบ้านของตัวเองก็คือมีทรัพย์ของตัวเองอ่ะ อ่ามีมูลค่าแล้วล้านที่สามไปลงทุนทำ อาร์ แอนด์ ดี ทางด้านเกษตรกรรมแล้วก็ล้านที่สี่ไปลงทุน อาร์ แอนด์ ดี ทางด้านผลิตภัณฑ์ ส่วนล้านที่ห้ากับล้านที่หกเป็นเงินกระตุ้นเศรษฐกิจสั่งซื้อ นะฮะล้านที่ห้าอาจจะไปจ่าย ค่าไอ้อะไรนะ ล้านที่ห้าแบ่งเป็นห้าส่วน อ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองแสนก็ไปจ่ายเป็น ไอ้ หนี้ครัวเรือนของประชาชนที่มันมีทั้งประเทศอะที่ถัวเฉลี่ยคนละสองแสน เหลืออีก แปดแสนก็กระจายไปยังไปลงทุนในในประเทศ ลงทุนในเมืองที่เมืองสี่สไตล์แต่ละเมืองจะมีทุนสำรองของประชาชนไปอยู่ไปรออยู่แล้ว เมืองละสองแสนสองแสนนะประชาชนก็ต้องเข้าไปใช้เงินสองแสนของตัวเองอยู่ในแต่ในสี่เมืองดังนั้นทุกคนจะหมุนเวียนในสี่เมือง อ่ะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนไอ้ล้านที่หกเป็นเงินสำรองเอาไว้ยังไม่เอาไปใช้นะฮะสำรองไว้ในยามกรณีมีภัยพิบัติมา ล้านที่หกมันจะออกมาไม่มีก็ไม่ออกจะออกมาตอนไหนก็เป็นเรื่องอนาคตเพราะนั้น เนี่ย สี่โมเดลที่จะรักษาทรัพย์ก็คือนี่เองที่ผม ต้องต้องการมาอธิบายมาแทรกก็ต้องการให้แทรกเห็นว่าไอ้เงินหกล้านของประชาชนเนี่ยมันจะไปทำอะไรมันมีโมเดลให้เลือกให้ใช้เพราะเมื่อ เมื่อเอามาใช้เอาออกมาแล้วมันก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจหมุนเวียนกันเป็น จี ดี พี ทะลุสองหลัก นะอย่างเงี้ยนี่แหละคือการรักษาทรัพย์นะครับ นะข้อที่สองของ สูตร เศรษฐีของพระพุทธเจ้าส่วนข้อที่สามนั้น ชาติกาลมิตรก็เราต้องไปผูกมิตรกับทั่วโลกอยู่แล้วเป็นรับสมัครชาติกาลมิตร อ่าส่วนอันที่สี่เป็นการเช็ค เช็คระบบว่ามันบกพร่องไหมถ้าบกพร่องก็แก้ไขจะให้อยู่ในสมชีวิตา ตามสูตรของพระเจ้าให้ไว้ก็จะเป็น สูตรเศรษฐีที่ประชาชน ได้ใช้และตัวประเทศก็ได้ใช้ใช้ทั้งตัวตัวประชาชนและตัวประเทศมันจึงมั่งคั่งสมบูรณ์แบบ นั่นเอง และนี่คือรัฐ พุทธ ที่ประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดทางด้านซอฟต์พาวเวอร์และนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย นะฮะซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่ นำสูตรเศรษฐีนี้ มาใช้กับประชาชนคนไทยแล้วต่อไปก็จะไปใช้กับประชาชนประเทศอื่นลำดับต่อไปนั่นเองก็แจ้งให้ทราบ วันนี้มาแทรกเพียงแค่นี้ก็หวังว่าผู้ฟังคลิปผมคงจะเข้าใจต่อต่อเชื่อมกันได้นะฮะโอเคครับสวัสดีครับ